โอ้ โหไม่เร่งเลย <laughs> อ่ะ ในสันใต้ครับพามาดู เครื่องนะครับ เอ่อ เซต ที
Okay.
สิบห้าแรงครึ่งครับ ก็เครื่องของ อาจารย์อื่นครับที่ นี่ครับ เปลี่ยนฝาเกียร์นะครับก็ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหลือ ฝาครอบตัวนี้นะครับพอดี ไม่ได้สั่งอะไรมานะครับมันต้องเปลี่ยนด้วย รวมๆก็นะครับตัวนี้ก็ เปลี่ยนด้วยนะครับ ตัวนี้อะไรยังไม่มานะครับ เติมน้ำมันเครื่องยัง อ๋อใส่เติมแล้ว ตัวนี้รออะไร เปลือยอยู่นะครับ อ่าสายต่อเรียบร้อยแล้วสายขาดด้วย นี่ครับผม กลับมาแรงแล้ว นี่ครับชิ้นส่วน โอ้โห ตัวนี้ครับ ฝาเกียร์ นี่ครับตัวที่เสียตัวนี้ แตกครับ พันเท่าไหร่ประมาณพันกว่าบาท อ่าวันนี้ ลงไถไม่ได้ครับก็ อยู่ซ่อมเครื่องครับพอดีฝนตก หลายวันติดต่อกันนี่ครับก็อะไรหมดประมาณพันกว่าบาทนะครับ ยังไม่ได้รวมตัวนี้ก็ เบ็ดเสร็จน่าจะอยู่ที่ประมาณสามพัน สามพันได้อยู่ นี่ครับกลับมาแรงเหมือนเดิมแล้ว นี่ตัวนี้ เซต ที ฟ้าอ่าถังน้ำมันเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ นี่ครับขนาดฝาน้ำมันยังเป็นพลาสติกนะครับ อ่า อ่า มาติดเครื่องดูว่าจะใช้ได้ไหมไหนอาจารย์เดินมาสตาร์ทให้ดูหน่อยสิ ว่าปกติหรือเปล่านะ นี่ครับเจ้าของครับนี่ เครื่องซ่อมเสร็จแล้วอ่ะ ไปดูว่าโอเคไหมเนาะ มันโบกเหรอ โอ้ โอ้โห บ้าเปล่าเนี่ย โอ้ไม่เร่งเลย <laughs> อ่า นี่ครับไหนเบิ้ลนิดหนึ่งนี่ โอ้ นี่ในเอฟเซนซอวะเนี่ย พันผลแต่มันเร่งเร่งเร่งผ่อนมือ โอ้ อ่าโอเคครับปกติครับผม นี่ครับ จานเองซ่อมเองครับผม ฝั่งนู้นก็ทหารจานครับผมโอ้ ทหารจานกำลังงงครับ
ครบเครื่องครบเครื่อง งงไม่เป็นมันงง มันกินเลือดเลย นี่ถ้าถ้าเส้นเครื่องมันเรียบอ่ะมันไม่โดดขนาดนี้หรอก เส้นเครื่องมันไม่เรียบ วีรูน
ให้มันมืดอย่างงี้นะ
เส้นเครื่องเวียเรียบ นู่นไปไป
ฮะ มันย้อนแสงมันมืด เออต้องเจ <laughs> ย้อนแสงนิดหนึ่งนี่ครับมาดูทหารประกอบเครื่อง
ยี่
ทหารทหาร
เพื่อนเถอะ อะไร ไม่ไม่ใช่สักผ้าแน่เองกระเทียนมาปีอยู่หน้าเหย
ฮะ โอ้พักนี้ไม่ค่อยเห็นทหารใส่ กางเกงทหารนะ
เยอะ
เอาเร็วจะได้ส่งลูกค้าจะได้รับตังค์
เนี่ย
เอายังไงกันแน่เนี่ยฮะ ทำไมมันตะกุตะกะอย่างนี้
เอาอย่างนี้ เอามานี่
เอออย่างนั้นแหละ
ตัวนี้
นี่ครับไหนดูเงยหน้ามาหน่อยสิเร็ว มีคนอยากเห็นหน้าน่ะ
เยี่ยได้จังเคยหมูนู้ เอฟซีเลยโอ้ยเอฟซีมากเลย นี่มันคืออะไร
เออ นี่ครับเป็นเครื่อง สิบเอ็ดแรงเนาะตัวนี้เนาะ
นี่นะครับ
สิบครึ่งอ๋อ อ๋อสิบเอ็ดครึ่ง มาทำเครื่องใหม่ครับผม ก็ เอาไว้สูบน้ำครับผม ก็ เป็นเครื่อง ส่วนตัวกึ่งส่วนตัวนะครับก็เลย เอาแค่ภายในครับภายนอกอาจจะดูเละๆหน่อย ในล้างครับผมฐานจานงานเยอะครับช่วงนี้
ขี้เกียจ ใส่ผมใส่กดผม
อันนี้ทำอะไรบ้าง
หึ
ทำอะไรบ้าง
ไหน เปลี่ยนไส้ในหมดเลยใส่เก้า
เป็นลูกสูบเวน
ครับผม
ที่บาวาวไหม อ่า ฐานจานครับทำเป็นทุกอย่างครับผมไม่มีอะไรที่ฐานจานทำไม่ได้
ยกเว้น อืม เดี๋ยวเรามาคืนเลย อู้คอมปาเตียก็ได้เออ
อ๋อ ฮะ
อีปี
เดี๋ยวทำอะไรเล่นๆอย่างนั้น เครื่องนี้มันไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีนะครับ เฮ้ยยังไม่ถึงถึงไหม
น่าจะถึง
ถึงอยู่หรอวะเนาะยี่สิบปีเนาะ เก่ามากครับผม เป็นพี่ทานจานเนี่ยนะเนี่ย
เพิ่งสองขวบเอง
ถึงสองขวบแล้ว มาดู อาจารย์อึ่งมาทำอะไรอีก
เปลี่ยนทันเครื่อง
อ๋อกำลังเปลี่ยนแท่นเครื่องครับพอดีแท่นเครื่องมันบิดมันงอหมดนะครับ อู้น็อตยาวแท้ <laughs> อู้ น็อตยาวมาก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ อ่า พามาดูว่าเครื่องปกติหรือเปล่าก็ปกตินะครับถือว่าผ่าน
โมโกทางมาตรฐาน
ผ่านมอกนะครับมาตรฐานอุตสาหกรรม อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ